วันนี้นะครับจะมารีวิว ซิลเวอร์แฟง นะครับ หรือปู่แบงค์ของเรานั่นเองนะ นี่นะ ตัวนี้เลย พาสซี อ่า การโจมตีทั่วไปนะ สร้างความเสียหายเดี่ยว หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ และทำให้ตนเข้าสู่สถานะกระหน่ำหนึ่งรอบ ส่วน skill ulti นะครับ จะเป็นสร้างความเสียหายแนวตั้งนะ ก็คือเป็นเส้นตรงอะนะ แนวตรงเลย สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรูติด damage สาหัสนะ กระดูกเหลือง แล้วก็จะทำให้มันโดน damage แรงขึ้นในครั้งถัดไป หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ passive นะ จะเป็นการ เอ่อ เพิ่มอัตราต้านทาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับเพื่อนทั้งทีมนะ แล้วก็เมื่อเพื่อนทั้งทีมเราติดต้านทานจะได้รับสถานะทนทานนะ อันนี้เขาแปลผิด ทนทาน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี นะ รอบละสามครั้งต่อตัวละครนะ อ่า นี่นะ จะเป็นตัวที่รีวิวไปในคลิปที่แล้วคร่าวๆนะ ว่าเป็นตัวที่ยืนอยู่เฉยๆมันก็จะมีประโยชน์นะ เพราะ passive ของมันนั่นเอง ตัวนี้นะ ของที่แนะนำเลยนะ ก็คือเลือดใส่เป็น เอช พี เลยนะ ล้วนๆเลย ถ้าปลดถึง ห้า ดาวนะครับ ห้า ดาวจะเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ นะ จะเป็นทนทาน แปดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็น ปลดดาวม่วง มันจะเพิ่มมาอีกแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ก็ไม่น่าคุ้มเท่าไหร่นะ ถ้าจะปั้นเป็น ห้า ดาว ทักษะนะ แผ่นทักษะที่ผมแนะนำเลยก็จะเป็นอันนี้นะ นี่ แผ่นแน่วแน่นะ เมื่อทำ อ่า หลังทำให้ตัวละครฝ่ายตนติดผลต้านทานนะ เอฟเฟกต์จะแรงขึ้นอีก เจ็ดพันห้าร้อย นะ ก็คือมันจะถึกขึ้นอีก เจ็ดพันห้าร้อย หน่วยนะ ก็คือจะตายเยอะขึ้น เอ้ย จะตายช้าลง แล้วก็มันจะเป็นพ่วง เอช พี ด้วยประมาณ หมื่นหกพัน นี่นะ ทำให้ตัวมันมีเลือดเยอะขึ้นนะ นี่ ตอนนี้ของผมอยู่ที่ สองล้านหนึ่ง เกือบ สองล้านสอง แล้ว มันก็จะแจกโล่ได้หนาหน่อยนะ การพิเศษนะครับ ก็ถ้าใครมีอันนี้ และใครเล่น ซิลเวอร์แฟง นะ ก็สามารถอัตราได้เลยนะ สามดาว สี่ดาวก็แล้วแต่ทุนที่มีนะ อุปกรณ์ก็อย่างที่รีวิวไปในคลิปที่แล้วนะ ก็จะเป็น เอช พี เน้นเป็น เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่มีก็เป็น เอช พี เอช พี เป็นหน่วยอย่างเงี้ยนะ นี่ เอช พี ถ้าไม่มีจริงๆก็เอา เอช พี โจมตีอย่างงี้ก็ได้นะ นี่ แล้วก็อัดดาวไปเลยนะ ดาวที่แนะนำก็คือจะเป็นพวกเนี่ย เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยอัดไปได้เลย ถ้ายังไม่เป็นเปอร์เซ็นต์อย่างงี้ก็เอาได้นะ แต่ว่าไม่ต้องเอาเยอะเท่าไหร่ ถ้าเป็นโจมตีอย่างนี้เราก็ไม่ต้องอัดดาวนะ เราอัดแต่บวกเลเวลก็พอ การ buff นะครับ ก็จะเน้นเป็น เอช พี อย่างเดียวนะ เอช พี ล้วนๆเลย เน้นให้มันถึกๆ มันจะได้แจกโล่ได้หนาๆนะ แล้วก็วันนี้จะไป test นะครับ ก็จะเป็นทีมนี้นะ เอา ซิลเวอร์แฟง ไป test ที่ damage แต่ว่าถ้าจะเอา ซิลเวอร์แฟง ไปตัวเดียวอย่างเงี้ย ยังไงก็แพ้นะ ไม่รอด ก็เลยจะเอาพ่วงตัวอื่นไปด้วยนะ พลังจะอยู่ที่ เก้าล้านแปด จะไปลองกับสัก อ่า สัก สิบ ล้านแล้วกันนะ ได้กว่า เอานี้ดีกว่านี่ สิบเอ็ด ล้านนะ คุณแมว นี่นะ เขาก็ปั้นโกลเด้นบอลมานะ เจ็ดดาวเนี่ย สุดเลย ปึ๊บปึ๊บ เนี่ย ตีห้าแสนสองเลยนะ มา มาลองกัน เอาเป็นความเร็วสักสองแล้วกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวความเร็วสักสองแล้วกัน เล่น auto ไป เพิ่มความโจมตีมา ไว้สื่อต่อไป เจ็ดล้านเจ็ด ก็มีจีนัทล่วงไปตัวเดียวนะ นี่ นี่คือโกลเด้นบอลปั้นสุดนะ ร้อยพันเปอร์เซ็นต์ ดูไม่ทัน น่าจะหกล้านนะเมื่อกี้ หกล้านเก้าเลยนะ แรงมากเลยนะโกลเด้นบอลเขา เมื่อกี้ซิลเวอร์แฟงต่อยไปก็ไม่ได้ดูเลย <laughs> นี่เรามารีวิวตัวอะไรกันเนี่ย นี่นะ มันจะเป็นแจกโล่ทนทานให้เพื่อนทั้งทีมนะ ถ้าใครที่ติดต้านทาน มันก็จะแจกโล่นะ ซับซิลเวอร์แฟงนะ มันจะทำให้เราถึกขึ้นนะ ถึกจาก damage ศัตรูเนี่ยเยอะขึ้นเยอะเลย ตายช้าลง เดี๋ยวตัวเดียวละ นี่นะ skill ulti ทำให้ติดกระดูกเหลือง ทำให้ครั้งต่อไปที่มันโดน damage มันจะแรงขึ้นอีกนะ ก็โดนไป อันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะ มา test โล่เฉย ถ้ายิ่ง เอ่อ ถ้ายิ่งปู่แกเลือดเยอะ มันจะแจก มันจะแจกทนทานเยอะ เกราะมันจะหนา ทำให้ทีมเราตายช้าลง ไม่ว่าจะเป็นตัว damage หรือตัวอะไรก็แล้วแต่นะ มันจะตายช้าลง แต่ข้อเสียถ้าเราเล่นกับทีมที่มีด้วงนะ ถ้าด้วงมันติดต้านทาน มันจะทำให้ด้วงสะท้อนเบาลงนะ ด้วง ถ้า ถ้าด้วงมันมีโล่ต้านทานอ่ะ มันจะทำให้ด้วงสะท้อนเบาลง มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะ แต่ข้อดีมันน่าจะมีเยอะกว่าข้อเสียนะ นี่นะ สำหรับใครมีก็สามารถปั้นได้นะตัวนี้ ก็ปั้นได้อีกหลาย patch เลยนะ เพราะ patch หน้าจะเป็น patch ของปีศาจละประมาณ สองสาม เดือน เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเป็นทีมของฮีโร่ ถ้าใครปั้นปู่แฟงสามารถเอาลงได้นะ เนี่ยปั้นไม่ต้องเยอะเนี่ย สามดาวอย่างของผมเนี่ย เนี่ย ก็เน้นเลือดอย่างเดียวเนี่ย ถ้าจะอัพ เน้นเลือดใส่ของเป็นเลือดอย่างเงี้ย เนี่ย มันทำให้ทีมเราถึกขึ้นนะ ลงทีมฮีโร่อย่างเงี้ย เวลาโดนโกเคส เวลาโดน combo แบบกาโร่เปิดโกเคสึตามอย่างเงี้ย ถ้ากาโร่มันตีเราอย่างเงี้ย แล้วมันติดต้านทานของปู่แฟง มันจะเพิ่มโล่ทนทานให้ทั้งทีมเรานะ เวลาศัตรูซ้ำมาตัวที่สองอ่ะ มันก็จะเบาลง แล้วก็วันนี้ที่จะมาพูดอีกก็จะมีกิจกรรมนี่นะ มันจะมีสุ่มเป็นอย่างอะตอมิกเงี้ย ถ้าห้าดาวจะได้รูปร่างถาวร แล้วก็มีถ้าสุ่มครบกี่ครั้งจะได้นะ อันนี้ถ้าใครไม่มีตัวละครหรือว่ามีตั๋วเงี้ย ถ้าอยากสุ่มก็สุ่มได้นะ มันจะได้ของเนี่ย สิบสองไว้อัพเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ skill ฮีโร่อย่างเงี้ยเหรียญไว้อัพดาวม่วงเนี่ยได้ตัวละครอะตอมิก ได้เศษสากลอย่างเงี้ย สามารถสุ่มได้นะถ้าใครอยากสุ่ม แล้วก็จะมี อันนี้อะไร วัสดุ supply นะ อะไรจักรพรรดิเด็ก rate up rate drop สีส้มจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเพิ่มขึ้นเท่าตัวนะสำหรับใครที่ใช้เป็นคอจักรพรรดิเด็กนะหรือว่าจะเอาไปเพิ่ม เอ่อเพิ่มพลังใน house อย่างเงี้ยเอาไป up level เพิ่มพลังใน house อันนี้สามารถกดได้นะ rate มันจะเพิ่มขึ้นโอกาสออกมันก็จะเยอะนะเราสามารถเอาไป ไปอัพได้ อะไร drop สี่เท่าจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้นะมันคิดยังไงเป็นสี่เท่านะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็น่าจะแค่เท่าตัวนะไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ ถ้าใครมีก็สุ่มนะแต่ของผมอะผมจะดองไว้ patch ต่อไปมันจะเป็น patch ของคอของเกียโรนะ ถ้าเกียโรมันเข้ายังไง rate up อันเนี้ยมันจะต้องเข้าแน่นอนเป็นของเกียโรเหมือนซอมบี้แมนที่ผ่านมานะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครไม่รีบนะสามารถดองได้ดองไปเลยนะ patch เกียโรมาแล้วค่อยไปเปิดทีเดียว กว่าเกียโรจะมาอีกประมาณเดือนหน้าจะเป็นเอ่อเดือนหน้าเป็นฟินิกชัวร์ๆแล้ว เดือนถัดไปน่าจะเป็นเกียโร สามารถเก็บได้เลยของผมเนี่ยสามารถน่าจะเก็บได้สักสามร้อยกว่าๆนะ แล้วก็ไปรอสุ่มเอาเกียร์โลนะส่วนการ์ดวัสดุอันเนี้ยไม่ต้องรีบนะ รอเป็นมี rate มา rate up มาเหมือนวัสดุวิจัยอย่างเงี้ยค่อยมาเปิด แล้วก็เก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะเปิดฟรีแค่วันละครั้งเอาภารกิจก็พอที่เหลือก็เก็บดองไว้เรื่อยๆแล้วก็สำหรับเซิร์ฟสิบนะครับ เซิร์ฟสิบภายในสัปดาห์นี้เขาจะรวมตัวกันไปตีบอสโบลอสนะ สำหรับสามกิลนี้ นี่สามกิลใหญ่ๆ Interceptor Ingot In เขาเรียกว่าไม่รู้มันอ่านเต็มว่าอะไรนะ ไอ ดี God เนี่ย แล้วก็ Serenity เนี่ย Serenity ไม่รู้นะอ่านถูกอ่านผิดนะ เพราะว่า ต่างชาติเขาก็ทักมาหาผมนะ ว่าสนใจจะไปร่วมตีไหม ผมก็บอกไปว่าสนใจเออ แล้วเขาก็บอกให้โหลดพวก WhatsApp มาผมก็เลยบอกว่าผมไม่ได้เล่น WhatsApp ก็เลยให้เขาติดต่อมาทาง Instagram แทน ก็ต้องรอนะแต่ยังไม่รู้แต่ยังไม่ชัวร์นะว่าวันไหน ว่าเขาจะตีวันไหนกันนะสามกิว ส่วน damage โบลอสนะ วันนี้ผมไม่ได้ตีโบลอสนะเลยไม่ได้มาโชว์ให้ดู damage เพราะว่าผมมาตีเอาเอ่อเกลิวตีเอากล่องนี่นะ โบลอสปกติถ้าผมตีแต่ละวันนะ ตีสามครั้งต่อวัน สามครั้งต่อวันผมจะได้กล่องนี้นะตีสามครั้ง จะได้กล่องนี้ ถ้าซื้อเพิ่มสองรอบ น่าจะซื้อเพิ่มสองรอบอ่ะจะได้กล่องนี้ ประมาณตีห้าถึงหกรอบอ่ะจะได้กล่องสุดท้ายนะสำหรับของผมนะ แต่ buff ตรงเนี้ยมันจะอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ไม่แน่ใจนะ แล้วก็อันเนี้ยของสับของแต่ละวันเนี่ยอันข้างล่างเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะว่าตัวละครสายไหนจะตีอะไรแรงขึ้นนะ อันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน สงสัยเขาน่าจะรออันนี้ด้วยเหรอมั้ง เขาน่าจะรออันนี้ด้วย ถ้าอันนี้เป็น ตัวละครอย่างสายต่อสู้หรือสายพลังเขาน่าจะตีตามนี้นะ เพราะอย่าง damage อันเนี้ยมันต้องใช้ความร่วมมือของคนที่ตีทั้งกิลนะ ตีไอ้พวกเนี้ย พวกเขาเรียกอะไรอะพวกโจรพวกอะไรในกิลอย่างเงี้ย มันจะได้ buff เพิ่ม damage เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราตีอันนั้นเยอะ เราจะได้เพิ่ม damage เยอะ แล้วเวลามาตีบอสอ่ะ มันจะได้ damage กันเยอะ มันทำให้บอสตายเร็วนะ ส่วนอันดับอันนี้เอ่อโบลอสเนี่ย มันก็จะมีตีกันกิลละนิดกิลละหน่อย มาเป็นแบบ test test damage กันอะ ของผม test จน <laughs> จนเบื่อแล้วอะ test จนแบบของส้มมันก็พอได้นะ มันพอ drop อยู่แต่ว่ามันก็ drop ออฟก็ อ่ะป้องกันบ้างโจมตีบ้าง แล้วแต่แล้วแต่ดวงคน พรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้จะเป็นคลิปมา test damage โบลอสอีกรอบหนึ่งนะ มาคอยดูนะว่าจะได้ damage ที่เท่าไหร่นะ test สักสามรอบสี่รอบห้ารอบนะ แล้วแต่ วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบเป็นคลิปความรู้หรือคลิปอะไรต่างๆ อย่างนี้นะ สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ว่าชอบว่าอยากให้ทำคลิปแบบนี้ คลิปความรู้ คลิปรีวิวตัวละคร คลิปสุ่มกาชา ต้นเดือนกาชาอาวุธอะไรอย่างนี้นะ สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะ วันนี้ก็เพียงมีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ